ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ ตะลุงหลักการแสดงรูปแสงสี ศิลปการงานชั้นครูปูชนี สดุดีไว้นิรันดร์กั้นตะลุง
เมื่อแรกวันใจพอใจปาแล้วไกลจะคำทุกเตือนตามลำเนา เสียงนกเข้ากันกัน ว่ากุกกุกกูกูกุก นกมันนุกสำราญสนุกสนานทรงสำนวน เสียงมันกาควรเมือง ยุงรำเพนเล่นนางว่ากว้าง โลดเล่นแล้วเสื้อมันลายแต่สัตว์ทั้งลายคือกอง ทองกว่าเลือง ปลามันผ่อนฝนฟองว่าน้ำนองเนือง กุมภาเดืองสิทธิสักเอ่ยขึ้นปลักเล่น พอสิ้นแสงสุริยัน แสงจันทร์มันอับแล้วควาพยับเพราะเรา มันจะจูเข้น เรามันจับแสงจันทร์กับไม่แจ้งแจ้นเพียงแต่ว่าเงามันดับ แล้วว่าเราจับจันทร์ น้องเอ๋ยมันจับจันทร์ เราเพียงแต่ว่าเงามันทับ เป็นเราจับจันทร์
สามกำพร้า เออโปรดท่านหาความสำราญได้
โอ้แล้วจะยกเรื่องเบื้องบท น้องเอ้ยโบราณลาว แล้วจะยกเรื่องเบื้องบทโบราณลาว นิทานนานก่อนเก่าเล่าท่าแรง นิยายแยบแอบเอาทำนำมาแสดงแล้วเราดัดแปลงแต่งตัด เอาในปัจจุบัน ไปเป็นเรื่องนั่งกวางสนุกแล้วแก่ถูกโซกประโลมโลกประดับจิตไม่ผิดพัน ตามระบบของหนังตะลุงเราก็ปรุงขึ้นในทัน เสริมสร้างบันเทิงสุข ให้นุกใจ แล้วมีกติแสงเราแต่งติดต่อภาษิตข้ามาแทรกแล้วนิยายมันแยกอิงแอบ ก้าวกับแบบไม่ไม่ กระบวนนำทำนองของคนไทยแล้วเรื่องสมัยก่อนเก่าโนนิยายนี่นานมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งเดิมเอ็ดนะ มันนานมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเดิมเหตุว่ามีนิเวศใหญ่กว้างสร้างขยาย เป็นเอกเมืองเรื่องอารามความสบายจะเปรียบปลายไม้เหมือนเมืองพิมาน อาณาเขตของประเทศทั้งสี่ติดเขตต่อติดมหาสมุทร สุดไพศาล เมืองน้อยๆปล่อยพึงโพธิสมภารรวมสมาน มารวมคันตาเสมาทางใต้เนื้อติดอยู่ในเครือจักรภพแล้วเราเข้ารบกันด้วยชาติศาสนา นี่องค์กษัตริย์สืบประวัติ ต่อติดมาแต่ทรงพระปรีชาปรากฏทศธรรม เป็นเทพาสุริโยวงศ์ ทรงพระนามแล้วโลกแคดข้ามเกรงอำนาจได้วาดวัน ล้วนสยอนอนบอภิวันขึ้นเขตขันธเสมาของพระองค์ แล้วในนครนี้แข็งแรงกำแพงก็รบแล้วกันเคลื่อนก็ปอมไข่ ไหวสูงส่ง มีมหาปราสาท สาดงสูงระองแสงสด ปรากฏตา ประดับเพชรเด็ดดวง แสงช่วงโชดนะ แล้วประดับเพชรเด็ดดวงมาแสงช่วงโชดดูไพโรจน์วามวับ จับไว้ ยอดสวยสมพรหมผักแล้วใบระกายเนมแก้วอมรานปรากฏ ประดุจจาเทวดาหรือมหาบัณฑิตเนรมิตปรางมณี สีสวยสด มีช้อยชอตั้งบัลลังก์หลดนาคสะดุงผุงผด เต็มหน้าบัล จตุรมุขสิงหาด ว่าโออาจโอทองทองพระโรงเรียงราย เชิดใจ จัน พร้อมพระแก่ชายาน้องเอ้ยโซภาพันเจ้าเป็นกัน ลายาเลิศน้องนายอดสัตสี ชมยงองคูประวัติเสน่ห์แล้วหรือประวัติศนาเสน่ห์อยู่ด้วยองค์เจ้ากรุงศรี กระเซมซองครองสุขแสนเปรมปรีแล้วส่งผ้าที่ปลุกปลอบเมือง นั้นด้วยจอบใจ เราจะยกเรื่องเมืองหมดโบราณเล่า นิทานนานก่อนเก่าเล่าท่าแรง นิยายแยบแอบเอาทำนำมาแสดงแล้วเราดัดแปลงแต่งตัด เอาในปัจจุบัน ไปเป็นเรื่องนั่งหวังสนุกแล้วแก่ถูกโซกประโลมโลกประดับจิตไม่ผิดพัน ตามระบบของนั่งตะลุงเราก็ปรุงขึ้นไม่ทัน เสริมสร้างบันเทิงสุข ให้นุกใจ แล้วมีกติแสงเราแต่งติดต่อภาษิตข้ามาแทรกแล้วนิยายมันแยกอิงแอบ ก้าวกับแบบไม่ไม่ กระบวนนำทำนองของคนไทยแล้วเรื่องสมัยก่อนเก่าโนนิยายนี่นานมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งเมเอ็ดนะ มันนานมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเดิมเหตุว่ามีนิเวศใหญ่กว้างสร้างขยาย เป็นเอกเมืองเรื่องอารามความสบายจะเปรียบปลายไม้เหมือนเมืองพิมาน อาณาเขตของประเทศทั้งสี่ทิศเขตต่อติดมหาสมุทร สุดไพศาล เมืองน้อยๆปล่อยพึงโพธิสมภารรวมสมาน มารวมคันตาเสมาทางใต้เนื้อติดอยู่ในเครือจักรภพแล้วเราเข้ารบกันด้วยชาติศาสนา นี่องค์กษัตริย์สืบประวัติ ต่อติดมาแต่ทรงพระปรีชาปรากฏทศธรรม เป็นเทพาสุริโยวงศ์ ทรงพระนามแล้วโลกแคดข้ามเกรงอำนาจได้วาดวัน ล้วนสยอนอนบอภิวันขึ้นเขตขันธเสมาของพระองค์ แล้วในนครนี้แข็งแรงกำแพงก็รบแล้วขั้นเคลื่อนก็ปอมไข่ ไหวสูงทรง มีมหาปราสาทสาดงสูงระองแสงสด ปรากฏตา ประดับเพชรเด็ดดวง แสงช่วงโชดนะ